สวัสดีครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้วันที่ หก เดือน สิบสอง สองห้าหกหก ครับ เวลาประเทศไทย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหก นาทีโดยประมาณครับ ตามที่ตั้งเป็น topic อยู่ในขณะนี้ครับ ระวังครับ ซื้อขายโฉนดที่ดินที่ออกทับนะครับในขณะกระบวนการออกเนี่ยเป็นการนำชี้รุกล้ำที่ดินแปลงอื่นแล้วออกทับที่ดินแปลงอื่น ผลที่ตามมาเนี่ยมัน มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับที่มีผลทางกฎหมายแตกต่างกันพอสมควรครับ แม้ที่ดินแปลงนั้นจะเป็นโฉนดที่ดิน ซึ่งมีศักดิ์และสิทธิ์มีกรรมสิทธิ์ สะดวกโยธินครับเสกสรรปั้นแต่งได้หมดครับชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ก็ตามแต่ครับ เอาละครับ สำหรับกรณีนี้เป็นกรณีที่หลายคนอาจจะรู้แล้วและหลายคนยังไม่ได้รู้นะครับก็คือข้อควรระวังเลยครับ บางคนอาจจะบอกว่าการซื้อขายที่ดินเนี่ยบางทีเนี่ย มาเห็นเป็นโฉนดแล้วอาจจะไม่ชะล่าใจครับบอกว่า ในๆมันเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ถูกต้องแล้วนะก็อาจจะไม่ได้สำรวจตรวจตาให้มันรอบคอบมากนะก็ เป็นเหตุให้นำไปสู่ปัญหาต่างๆตามมาได้นะครับแน่นอนการซื้อขายที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับ กฎหมายกำหนดแบบไว้อยู่แล้วครับก็คือต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ ทีนี้ ปัญหา ปัญหามันมีอยู่ว่านะครับ โฉนดแปลงใดหรือที่ดินแปลงใดครับในกระบวนการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ย มันไม่ชอบพามากลนะครับไม่ชอบมาพากลนะครับมันมีการนำชี้ รุกล้ำที่ดินแปลงอื่นแล้วก็ออกเป็นใบโฉนดนนสสี่จมาเนี่ยแหละครับ ทีนี้ กระบวนการออกลักษณะอย่างเงี้ย บางทีเมื่อเป็นใบออกมาแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการตรวจสอบย้อนหลังบางทีอาจจะไม่ได้เห็น ข้อบกพร่องในส่วนนี้นะครับก็มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันแล้วก็เปลี่ยนแปลงทางทะเบียนกันมาแต่ระวังครับข้อควรระวังก็คือโฉนดที่ดินแปลงใดแม้เป็นตัวโฉนดแล้วนะครับเป็นเอกสารถูกต้องที่ของสำนักงานที่ดินแต่ถ้าโฉนดที่ดินแปลงนั้นออกทับ ที่ดินแปลงอื่นครับก็คือมีการลุกล้ำที่ดินแปลงอื่นบางส่วนนั่นแหละครับ โฉนดแปลงนี้ถือว่าเป็นการออกโดยอะไรครับ คลาดเคลื่อน นะครับ เมื่อออกโดยคลาดเคลื่อน ปลายทางครับตามประมวลกฎหมายที่ดินต้องถูกยกเลิกเพิกถอน แต่ทีนี้ในส่วนของการซื้อผู้ซื้อนะครับ สิทธิ์ของผู้ซื้อก็คือสิทธิ์ของผู้ซึ่งได้มาซึ่งที่ดินก็คืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่จะได้รับการ รับรองคุ้มครองตามกฎหมายก็คือ เสียค่าตอบแทนครับเสียเงินเสียคำนะครับสุจริตเสียค่าตอบแทนและได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้วนะครับ นะครับ นี่คือใครได้อย่างเงี้ย เสียค่าตอบแทนก็คือซื้อขายเนี่ยมันจ่ายเงินจ่ายคำมันเสียค่าตอบแทนอยู่แล้วครับ เสียค่าตอบแทนสุจริต และจดทะเบียนแล้ว นะครับ ตัวนี้ บุคคลเหล่านี้จะได้รับความ คุ้มครองและรับรองตามกฎหมายของบ้านของเมือง แต่กรณีการออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินทับที่ดินแปลงอื่นเวลาซื้อเราไม่ได้สำรวจตรวจสอบอ่า นะครับ ให้ครบถ้วนอาอาจจะเห็นด้วยว่ามันเป็นโฉนดแล้วเลยเรียกว่าลดข้อกังวลลงไปนะก็ตามแต่ครับ แต่ผลมันร้ายกว่าที่คิดครับ โฉนดมันร้าย หลายกว่าหลายคนคิดนะครับหลายคนว่า ซื้อโฉนดมีกรรมสิทธิ์ปลอดภัย นะครับ ซื้อขายที่ดินทุกประเภทมีความเสี่ยงทุกประเภทครับหลายคนถามว่าซื้อตัวไหนปลอดภัยและ ปลอดภัยและมีความเสี่ยงน้อยที่สุดตอบว่า เอกสารสิทธิ์ทุกประเภทมีความเสี่ยงอยู่ในตัวและในแบบฉบับของเขาครับ นะไม่มีประเภทไหนไม่มีความเสี่ยงเลยแม้แต่โฉนดที่ดินครับ นะ เมื่อโฉนดที่ดินแปลงที่ไปซื้อหาเนี่ยมันออกทับที่ดินแปลงอื่นถือว่าออกโดยคลาดเคลื่อนออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมครับ เป็นเหตุให้อาจนำไปสู่การยกเลิกเพิกถอนในวันข้างหน้า ส่วนที่ทับแน่นอนออกโดยไม่ชอบเมื่อออกโดยไม่ชอบเท่ากับไม่มีสิทธิ์ผู้ขอออกโฉนดไม่มีสิทธิ์ในส่วนที่ นำชี้ลุกล้ำตั้งแต่กระบวนการออกเอกสารสิทธิ์แล้วครับ นะครับ เมื่อไม่มีสิทธิ์เมื่อทับที่ดินของคนอื่น วงเล็บว่าส่วนที่ลุกล้ำนะครับ ทับที่ดินของคนอื่น เจ้าของโฉนดก็ไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นเพราะถือว่าไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้น เมื่อนำมาขายนะครับคนซื้อไปก็จะไม่ได้รับความรับรองคุ้มครองตามกฎหมายครับ คนที่จะได้รับการรับรองคุ้มครองตามกฎหมายก็คือ อะไรครับ สุจริตเสียค่าตอบแทนนะครับ เสียค่าตอบแทนจดทะเบียนนะสุจริตอ่า เนี่ยครับสุจริตเสียค่าตอบแทนและได้จดทะเบียนโดยสุจริตแล้ว หนึ่งสองเก้าเก้าวรรคสองนั่นแหละครับ คนนี้จะได้รับความรับรองคุ้มครองแต่มีข้อแม้อยู่ว่า สิทธิ์ที่ได้จดทะเบียนเอกสารที่ได้จดทะเบียน นั้นน่ะ แม้จดทะเบียนโดยสุจริตนะ ต้องเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยชอบด้วยกฎหมายด้วย เมื่อโฉนดที่ดินที่ซื้อขายการออกทับที่ดินแปลงอื่นเท่ากับออกไม่ชอบไม่ชอบด้วยกฎหมาย จะเปลี่ยนมือสักกี่ครั้ง ผู้รับโอนก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์ ในที่ดินตรงนั้นส่วนที่ลุกล้ำตรงนั้น นะครับ ตามหลักนะครับตามหลัก ตามหลักของกฎหมายของบ้านของเมืองก็คือหนึ่งสองเก้าเก้าวรรคสองเพราะฉะนั้นครับเวลา นะครับจะซื้อจะหาที่ดินแม้เป็นจะซื้อขายที่ดินเนี่ย สักแปลงหนึ่งแม้เป็นโฉนดที่ดินก็ตรวจสอบให้แน่ชัดว่า กระบวนการออก มัน มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือไม่มัน ถูกต้อง ตาม หลักกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องณห้วงเวลานั้นๆหรือไม่ครับเพราะปลายทางครับโฉนดมันร้ายครับ ร้ายยังไงครับก็กฎหมายไม่ได้รับการรับรองคุ้มครองครับ นั่นแหละครับสรุปก็คือการซื้อขายที่ดินทับที่ดินแปลงอื่นเนี่ยนะครับ ผู้ขอออกไม่มีสิทธิ์นำมาขายผู้รับโอนกี่ครั้งก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับแม้สุจริตเสียค่าตอบแทนและจดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้วก็ตามแต่แต่สิทธิ์ที่จะได้รับการรับรองคุ้มครองเนี่ยมันต้องเป็น เอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยสวัสดีครับ